สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อนี่ไปไปไปนู่นนู่นนู่น
เขาเขาจะมาทางนู้นกันอีกนะ
ไหน
เขาจะมาเขาจะมาทางนู้น
ดูนางอยู่เห็นไหม ไปไปเร็ว
ตื่นเต้น เด็กเด็กหลังเขาเข้ากรุงไป
ไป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 ตามไปเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยไอ้หนูเจอเพื่อนแล้ว
เออ
เพื่อนเราแล้ว อุ้ยอุ้ยมองใหญ่โอ้ยเขาแจกของแจกของ
อ๋อมีขนมแจกด้วยจ้า
อันนี้ของอะไรคะ อันนี้เป็นเมล็ดทานตะวันซันสแน็คค่ะมีสองรสชาติโนริสาหร่ายแล้วก็โอเกลือส่วนส่วนที่ด้านในมีฟู้ดสปอนเซอร์ ใช่ แจกเนสซ่าฟู้ดเบซี่แจกฟรีหมดเลยค่ะพี่ แจกฟรี ใช่พี่ไปรับด้านในได้เลยนะคะ โอเคค่ะ
ได้แล้ว
เราได้แล้ว
นี่
เราไม่ต้องเราไม่ต้องซื้ออะไรกินแล้วกินนก
ไป ไป ได้ ขนมแล้ว ไป มาแล้วมีขบวน ตั้งลำมาอีกหนึ่งขบวนแล้ว หาใส่ถุงมาแล้ว
อันนี้คณะแพทยศาสตร์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอีกหนึ่งขบวนของเรามาแล้วเด้อนี่ ไอ้นี่สาวสวย มาแล้ว เอผ่านไปอีกหนึ่งขบวน ยังมีอีกเด้อยังไม่หมดปุ่นนะมาแล้วนะยาว ตามนู่นเลยไหนไหมน่ะ พี่ๆทุกท่านเด้อ เห็นไหมน่ะมาแล้วมาแล้วสาวสวยในขบวนต่างๆของเรานั่นเองเด้อ นี่ นี่มาอีกแล้วขบวนเราเยอะแยะเลย นี่ส่วนนางก็อยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมนี่นางก็แอบอยู่ นี่มาแล้ว อะไรนะ บั้งไฟนาคา เออ นี่มาแล้วก็จะมีทั้งสวิงมีทั้งสุ่มเด้อ วันนี้ถือว่ามาเที่ยวถือว่าคุ้มมาก นี่เห็นไหมเนี่ย ตัวนะ นี่ มาแล้วสาวสวยเรา เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยจ้ะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติของเรานั่นเอง ไม่ใช่ปัญหา
น้ำไม่กระแป๋งค่ะ
โอ้มีปลาด้วยมีปลานำ นี่ตอนนี้ก็อยู่ท้ายขบวนแล้วเด้อ ไปไปเดี๋ยวเราไปต่อ ตอนนี้เห็นไหมนี่ ในงานในซุ้มต่างๆก็นั่นแหละเมื่อกี้ดูขบวนแห่ขึ้นไปแล้วเด้อ เห็นไหมนี่ โอเคดูนางสนุกตื่นเต้นนะ เดิน ไม่หยุดเลย ดูนางก่อน โอเค
หนูพอจะเป็นนพมาศได้ไหม
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาพี่นัทพี่เพชรเด้อไปแล้วเด้อบ๊ายบาย